ซ้ายครับ
หมาจะไปทางไหนก็แล้วแต่หมามัน
เออใช่
เออ
ผมว่าเอาเปลี่ยนเข้าประเทศไทยดีกว่าอ่ะคุณเชื่อหรือเปล่าว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมีชื่ออำเภอหมดทุกส่วนในร่างกาย
อ่ะฮะ
ไม่เชื่อ
อ่ะอย่างอำเภออะไรอยู่สูงที่สุดในร่างกายของคนเรา
ตากฟ้าตากฟ้า
ตากฟ้า
นี่เลยหัวหิน ต่ำกว่าหัวหิน
ปราณบุรี
ปราณบุรี
นี่ไงสี่คิ้วต่ำกว่าสี่คิ้ว
นครสวรรค์
นครสวรรค์
นี่ไงตาคี ต่ำกว่าตาคี
เชียงใหม่
เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวกูฆ่ามึงทิ้งเลยนะ
อะไรอ่ะ
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
อยากช่วยอ่ะ
ต่ำกว่าตาคี
ไม่มี
นี่ไง สูงเนิน ต่ำกว่าสูงเนิน
ไม่มี
นี่ไงปากช่องต่ำกว่าปากช่อง
ไม่มี
นี่ไงเน้นๆเลยคอราช
เออเขามีแต่โคราช
ผมขอโทษ ต่ำกว่าโคราช
ไม่มี
นี่ไงธาตุพนม ต่ำกว่าธาตุพนม
ไม่มี
นี่ไงวังสะพุง
เออ
ต่ำกว่าวังสะพุง
ไม่มี
นี่ไงหนองยาไซ
นะโอ้ยใกล้ๆหนองยาไซ
หมดแล้ว
มี
อะไรฮะ
ชุมพวง
โอ้โห
ใกล้ๆชุมพวง
หมดแล้ว
มี
อะไรฮะ
สากเหล็กโอ้โห
อยู่กับเราแท้
ใกล้ๆสากเหล็ก
ไม่มี
มี
อะไร
<laughs> เขาย้อย
เอาย้อยด้วย
ใกล้ๆเขาย้อยเลยเน้นๆเลย
ผมว่า หมดแล้ว
มี
อะไรฮะ
สังคังบุรี
อ๋อ
เอามีแต่สังขาบุรี
ตำบลสร้างใหม่
ไปสร้างตรงไหนวะ
โอ้ เออ
ตามกว่าสังขังเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเหอะหัวกูช้ำหมดแล้ว
ตามกว่าสัง
เปลี่ยนเปลี่ยนมุกเถอะ
พอแล้วพอแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่า
เออ
สุดยอดมากเลย อยาก